โรตารี่ครับโรตารี่สวยๆกับ ยี่สิบ ตัวนะครับ ก็ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ถ้าไล่เรียงจากราคาประหยัดนะครับ ก็ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็นยี่ห้อสโตล่านะครับ แล้วก็ ของอ่ายันมานะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่ยังไม่พาดูนะครับ พาดูโลราคา อ่าโลสภาพสวยๆก่อนนะครับ ก็ อ่ามี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นะครับสำหรับอ่าคูโบต้าสามสิบสี่แรงถึงสี่สิบแรงนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นะครับ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สวยๆ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ จัดไปนะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ฟันจะเหลือน้อยหน่อย สีก็จะถลอกปอกเปิกหน่อยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ฟันเหลือน้อยนะครับ แต่เนื้อตัวไม่ผุไม่มีรอยซ่อมนะครับ สามหมื่นห้าพัน ครับ นี่ครับฟันแหลมๆหน่อยนะครับ แต่ก็จะใช้ได้อีกนานอยู่นะครับ อ่าสวยๆฟันเต็มๆ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่าสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า ครับ ประมาณ สิบห้า ตัวนะครับ อ่าต่อด้วย อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม มี สอง ตัวนะครับอ่า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม มี สอง ตัวนะครับ ฟันเต็ม หนึ่ง ตัว ฟันเริ่มแหลม หนึ่ง ตัวครับ ฟันเต็มอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ฟันเริ่มแหลมอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ อ่า อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ นะครับ อ่ามี หนึ่ง ตัวนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งสองสองศูนย์ สำหรับคูโบต้านะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟันเต็มอย่างนี้เลยนะครับ อ่าใช้งานนิดเดียวนะครับ อ่ายี่ห้อยันมาครับ อ่ายี่ห้อยันมาก็มีครับสองเมตรยี่สิบครับ ตัวนี้ไปเก็บงานเอานะครับ ฟันหมดพอดีเลยนะครับ เอาไปเก็บงานเอานะครับ อ่าอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เอาไปเก็บงานเอานะครับอ่าเปลี่ยนฟันนะครับ อ่าตรวจเช็ครายละเอียดเอานะครับ อ่าโลใหม่ก็มีนะครับ เป็นยี่ห้อนาซาแล้วก็สยามอิพิเมนต์นะครับ เป็นยี่ห้อนาซาแล้วก็สยามอิพิเมนต์นะครับ อ่าครับราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษทุกตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมคิดราคาพิเศษให้นะครับ อ่าแล้วก็นี่ยี่ห้อจอห์นเดียนะครับยี่ห้อจอห์นเดียนะครับ จอห์นเดีย อ่ามือสองเหลือสามตัวนะครับ ตัวแรกเลยนะครับหมื่นห้าพันบาทนะครับ เป็นของสยามอิพิเมนต์ใส่จอห์นเดียนะครับ ตัวที่สองเป็นของ อ่าอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ วิเชียนนะครับของวิเชียนนะครับ สภาพสวยเลยครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวที่สามนะครับ เป็นยี่ห้อจอห์นเดียเลยนะครับ ยี่ห้อจอห์นเดียเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สีเนียนๆเลยนะครับ อ่าครับ อ่าสามหมื่นแปดพันบาทนะครับสามหมื่นแปดพันบาทนะครับ อ่ แล้วก็อ่ะมาถึงไฮไลท์แล้วครับ ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับ ตัวละหมื่นกว่าบาทนี่ครับ ยี่ห้อยันมานะครับ ครับหมื่นสองพันบาทนะครับหมื่นสองพันบาทครับ เฟืองดียังไม่รูดนะครับ แต่ตัวไม่สวยแล้วละ ครับแล้วก็สโตล่าครับสโตล่าหมื่นสองพันบาทครับ เฟืองดี อ่ายังไม่รูดนะครับ แต่ตัวไม่สวยนะครับหมื่นสองพันบาทครับอ่าใครมาซื้อเดี๋ยวลดค่าน้ำมันให้อีกตัวละ สองพันนะครับ เหลือตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่ะสนใจนะครับมาเลือกดูโลสวยๆครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะครับ